เอาน้ำเงินหมดหน้าตักเลยครับ เดี๋ยวผมหมดเลยนะครับผมพอแล้วโอ้โหเจ๊งบงครับตาม โอเคไม่เออหน้าเปิดสวยครับ3โอ้โหป๊อกเต็มตีนเลยสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มากับเกม Baccarat นะครับผมมา โอเคมาดูกันนี้วันนี้ทุน 10,000 เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วผมได้กำไรไปทั้งเท่าไหร่ 6,000 บ้าง 10,000 บ้างนะครับนะก็มาดูกันครับว่า เดี๋ยววันนี้จะพยายามปั้นทุนนะครับให้เล่นแบบว่าเอากำไรทบเข้าขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มาดูดีว่าวันนี้ผมจะ ทำได้หรือเปล่านะครับนะโอเคเดี๋ยวได้เสียลงให้ดูเลย10,000โอเคอ่ะผมขอปล่อยผ่านก่อนนะครับโอ้โห อันนี้คือแบงค์ player มาดีนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะตามที่ player นะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูกันว่าอะไรจะเข้าครับ น้ำเงินไหมโอ้โหแดงไหลแล้วอย่างนี้ ผมอ่ะ เปิดไม้แรกครับคือได้ก็ได้นะเสียก็เสียนะครับผมขอตามไปที่แดงครับ โอเคจัดมา จริงๆไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับก็ใครที่เข้ามาฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับมาดิโอ้ยเสมอ อะไรเข้า อุ้ยสวยครับโอ้โหเปิดได้ดีครับมา โอ้โหเอาเรื่องครับ 14,000อย่างนี้ก็ ขอนะครับขอตามไปที่แดงหน่อยละกัน โอ้โหอ่ะ 2,500 ครับ ใครที่ชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะจ๊ะก็สังโฆ Channel x1 นะครับคอนเทนต์เกมแนวไพ่นะครับผมมาดิหมวยครับ มาดิโอ้โหเต็มเลย ขอ8ก็ได้7ก็ได้มา โอ้โหเสมอ เกือบไปแล้ว โอ้เกือบโดนเพื่อนเอาไงดีครับ เราโดน ยังไงดีครับขอตามไปที่แดงแล้วกันให้น้ำเงินดีกว่า เอา player ครับ <coughs> ล่วงดือรอดครับ เดี๋ยวปั้นไป 20,000 20,000 เป็ดเสร็จจะปั้นไปสัก 25,000 นะเดี๋ยวพอเลยนะครับไป ดูกันเฮ้ยสวยโอ้โห มาดิ โอ้โห ไม่น่าเลยอ่ะเอาไม่เป็นไร ลุยกันต่อลุยกันต่อ ยังมีให้แก้อยู่ครับยังมีให้แก้อยู่ขอตามแดงครับ เอามา เอาเปลี่ยน dealer มาโอ้โหชักชัยอีกแล้ว B โอเค มีคนไทยไหมดูดิ follow my lead Make is big อะไรนี่ สวยนะ สวยนะ โอ้ย เสมออีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ยังไงดีวะ ผมขอตามน้ำเงินแล้วกัน เฮ้ย แดงดีกว่า ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเล่นตามความรู้สึกล้วนๆนะครับนะ ส่วนท่านใดมีสูตรมีอะไรก็ทักทายมาบอกกันได้นะ ก็จริงๆผมเล่น หลายรูปแบบนะครับ เล่น safe safe ก็มีเล่นแบบโผงผาง โอ้โห เปิดหน้า9โอ้โห ไม่น่าเลย เมื่อกี้ว่าจะลงไปที่ น้ำเงิน เอาครับ ขอตามที่น้ำเงินครับ จัดไป อ่ะ 2,000 2,500 ครับ ลุ้นหน่อยจะเข้าหรือเปล่านะ เสียวๆไงไม่รู้ว่ะ จากกำไร 4,000 นะครับ ตอนนี้ติดลบเลย โอ้โห เต็มกราฟอย่างนี้ 7มา เอาเรื่องอ่ะ บวกไป โอ้โห เกือบไปแล้ว กลับมาที่ 1,200 ครับเพื่อน ผมขอตามน้ำเงินไปอีกหน่อยแล้วกัน ที่ 1,200 อ่ะ 2,500 ไปครับ ขออีกแค่ไม้เดียว มา น้ำเงิน น้ำเงินต้องเข้าครับ ต้องมาแล้วแหละ โอเค อุ้ย หน้าสวยครับ โอ้ย เต็มกราฟครับ 9 มา 8 ก็ได้ โอ้ย เอา ทบไปเรื่อยๆครับ 6 กับ 5 แต้มเดียว โอ้ เฉือนนะ โอ้โห อย่างนี้ผมขอตามน้ำเงินนะเพื่อน มา 2,500 อ่ะ โอเค น้ำเงิน ขอน้ำเงินอีกไม้หนึ่ง ขอน้ำเงินอีกไม้หนึ่งครับ อีมา player เสียวๆว่ะ หวั่นๆไงไม่รู้ อุ้ย หน้าสวยครับ โอ้โห เต็มตีน โอ้ ตอนแรกจะไปอยู่แล้วแดงอ่ะ โอ้ย เอ้ย เอาตามแดงไหมครับ 5,000 โอ้ เมื่อกี้จะไปแล้วนะ ไปที่แดงแล้วนะ ไม่ อะไรวะ โอ้ เกินไปครับอย่างนี้ เอามา ขอแดงตามแดงครับ หน้าสวย อู้ ป๊อก กูอยากจะเชื่อเลย <laughs> กูอยากจะเชื่อเลยนะ โอ้โห ทำกันให้ลงคอครับ เอาไม่เป็นไรครับ โอ้โห เอาตามแดงไปหน่อย เอาไป โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยเมื่อกี้ โอ้ เกินไปเปล่า ไม่มีสูตรครับ โอ้ย เต็ม 5 มา เต็มกราฟไป โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้โห น้ำเงินแม่งมาชิบหายเลย เอาน้ำเงินหมดหน้าตักเลยครับ โอเคผมหมดเลยนะครับผมพอแล้วโอ้โหเจ๊งบงครับตาม โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้กันใหม่นะ ทำไมนี่ยังไม่เข้าก็อ่ะดูกันหน่อยครับ หน้าเปิดสวยครับ3โอ้โหป๊อกเต็มตีนเลย โอเคครับถือว่าโดนไปเป็นไงครับก็ผมบอกเลยว่า โอ้โหเมื่อกี้เราน่าจะอยู่นี้ที่กำไร 4,000 นะครับนะไม่เป็นไรโอเคใครชอบไปตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย